อืม สวัสดีครับ วันนี้มากินนี่ ยำรวมนะครับ นี่มีทั้งปูอัดนะครับ มีทั้งปลาหมึก มีหอยนางรมนะครับ แล้วก็มีผักต่างๆมากมายมา มาทานด้วยกันคำแรกแล้วก็เป็นหมูยอแบบเส้นหมูยอนะครับ ทำเป็นเส้นหมูยอน่ากินปะลานะครับ ใครดูคลิปนี้ตอนกี่โมงมาทานด้วยกันนะครับ คอมเมนต์มานะนี่ครับคำแรกนะครับคำนี้มอบให้เพื่อนๆเลย อืมอืม โรงเรียนใครยังไม่เปิดบ้างทุกคน โรงเรียนใครไม่เปิดคอมเมนต์มานะครับ มาดูคลิปผมก่อนนะ โรงเรียนใครยังไม่เปิดบ้าง แล้วเปิดวันไหนลองคอมเมนต์มานะ น้ำคือแบบ รสจัดจัด ใครชอบกินยำประเภทนี้บ้างครับ ยำแบบนี้บ้าง ผมนี่คือชอบมากๆนะครับสำหรับใครชอบก็ กดหนึ่งมาครับสำหรับใครที่ยังไม่ชอบนะครับก็กดสองมานะ แต่สำหรับผมผมคือให้แบบ double หนึ่งเลยชอบมากๆยำแบบนี้นะ แล้วยังกินกับหอมนะทุกคน อร่อยมาก อืม ข้าวเช้าในเวลาหกโมงเย็นครับ <laughs> กินสายมาก เพื่อนๆกินข้าวเช้ากันกี่โมงครับ ตอนนี้หกโมงเย็นแล้ว กว่าผมจะทำเสร็จอีกเนาะ หิวมาก มีน้องบอกว่า พี่ทำกับข้าวแบบบ้านๆแล้วก็ขอกินแบบอะไรนะมุมบ้านๆมุมเดิมๆอย่างเงี้ยเนาะ จะบอกว่ามุมบ้านหลังเก่าอ่ะไม่ได้ไปแล้วนะทุกคนก็คือน่าจะเป็นมุมนี้แหละครับเนาะ ตรงนี้อาจจะเป็นมุมประจำแล้วก็ได้ต่อไปเนาะ แคบไก่นะครับ ผมทำไว้แบบนานมากกว่าจะทำเสร็จอะ ตอนเนี้ย ความเผ็ดเริ่มหายไปแล้ว แต่ก็ยังอร่อยนะ อืม ปูอัดแบบเนี้ยชอบมากเลยทุกคนมีใครชอบไหมครับ อร่อยนะหวานมาก อืม เป็นรูปอย่างเงี้ย ชอบมากไหนใครชอบเหมือนผมครับ หอยนางรมครับเนี่ย หอยนางรมปลาหมึก อืม จริงๆอ่ะวันเนี้ย ผมกะจะไปถ่ายข้างนอกนะครับ ฝนตก ฝนตกก็คืออดไปก่อนนะครับ แล้วไม่ได้ตกเบาๆนะทุกคน ตกแบบหนักมาก วันนี้บ้านใครฝนตกเหมือนบ้านผมมั้งครับ ลองคอมเมนต์มา อืม ว่าจะไปถ่ายข้างนอกอดเลยครับ เส้นยอแบบนี้ต้องเอาไปตำส้มตำนะทุกคนว่าไหม หรือว่าไปยำ ยำแล้วอะ จริงๆผมว่าจะทำยำแบบวุ้นเส้นอย่างเงี้ยแหละ แต่พอแบบโอ้โห มันมีของทะเลหลากหลายอะทุกคน แต่กุ้งอะไม่มีเพราะว่าไปซื้อแล้ว กุ้งหมดนะครับ ผมซื้อของทะเลมาผมจะเอามาแช่ฟิตเลยนะครับ ทุกอย่างเลยนะ พวกกุ้งหรือว่า หอยหอยนางรมนี่ผมก็แช่ฟิตนะครับ แล้วก็พอพอเราจะออกมาใช้ใช่ไหมทุกคน เราเปิดน้ำก๊อกอะหรือว่าใครจะเอาแบบเป็นน้ำต้มสุกก็ได้เนาะน้ำก๊อกที่ผมบ้านผมน้ำก๊อกเลย แล้วก็เปิดให้มันแบบเปิดไปเรื่อยทุกคนเปิดแบบเบาๆอะเปิดให้มันไหลลงไปในกล่องของเขาอะ แป๊บเดียวไหมครับไม่ถึงห้านาทีก็ได้กิน อืม เพราะบางทีเราแช่ช่องธรรมดาทุกคนมันมันจะเสียเนาะ ฟิตอย่างเดียว กุ้งหรืออะไรเงี้ยผมก็ฟิตอย่างเดียว ซื้อมายังไม่ต้องล้างนะครับ ซื้อมาปุ๊บ เข้าช่องฟิตเลย ช่องแข็งอะ พอจะมาใช้ก็มาละลายน้ำแป๊บเดียวครับแล้วก็ถ้าเป็นกุ้งนะ ทุกคนลองทำตามนะแล้วพอละลายเสร็จปุ๊บกุ้งจะกลายเป็นสีฟ้านะครับ กุ้งที่มันแช่ฟิตอะเวลามันละลายเสร็จอะมันจะกลายเป็นสีฟ้าเลยทุกคน ทั้งที่ตอนที่ซื้อมา มันเป็นสีแบบคล้ำๆนะ แต่ถ้ามาแช่ฟิตปุ๊บแล้วละลายน้ำอะ มันจะกลายเป็นสีฟ้าครับลองทำตามดูครับแล้วก็ใครทำตามแล้วแล้วได้มันผมก็ลองบอกนะ อยากให้ทุกคนลองถ้าใครไม่เชื่อก็สักหนึ่งตัวครับเวลาแม่ซื้อมาเงี้ย ขอแม่สักหนึ่งตัวแล้วก็เอาไปใส่เอาไปใส่ในช่องฟิตเลยทุกคน แล้วพอวันพรุ่งนี้ปุ๊บ ก็มาละลายน้ำเปิดน้ำก๊อกเปิดน้ำก๊อกแล้วก็รอพอมันได้ปุ๊บมันจะกลายเป็นสีฟ้าครับ แล้วพอเรามาทำอะไรกินเงี้ยมันจะดูแบบสดมาก เนาะทุกคนตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับเนาะถ้าอยากออกไปไหนก็สวมแมสเนาะแล้วก็แอลกอฮอล์นะครับเนาะแต่ว่าจริงๆก็ถ้าจำไม่จำเป็นเนาะก็ไม่ต้องออกครับเหมือนผมอะครับ ผมก็คือสั่งมากินอย่างเดียวแต่บางคนต้องจำเป็นนะครับก็ สู้ๆนะครับ fighting นะสู้ๆครับแล้วก็ ขอให้ทุกคนปลอดภัยเราจะรอดไปด้วยกันใช่ไหมครับทุกคนเนาะก็ เราต้องสู้นะครับทุกคน ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะทุกคนถ้า ถ้าทุกคนใครเป็นอยู่หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับก็ขอให้หายไวๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับยกเว้นรัฐบาลนะ <laughs> ครับบ๊ายบายครับ